ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวิกา เมื่อเจริญด้วยวัตถิธรรมห้าประการ ย่อมเจริญด้วยวัตถิธรรมอันเป็นอริยะ เป็นผู้ถือเอาสาระ และถือเอาสิ่งประเสริฐของกายไว้ได้ วัตถิธรรมห้าประการเป็นไฉนคือ อริยสาวิกาย่อมเจริญด้วยศรัทธาหนึ่ง ศีลหนึ่ง สุตตะหนึ่ง จาคะหนึ่ง ปัญญาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวิกา เมื่อเจริญ ด้วยวัตถิธรรมห้าประการนี้แล ย่อมเจริญด้วยวัตถิธรรมอันเป็นอริยะ เป็นผู้ถือเอาสาระ และถือเอาสิ่งประเสริฐแห่งกายไว้ได้ สตรีใดเจริญด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญา สตรีเช่นนั้น เป็นอุบาสิกาผู้มีศีล ย่อมถือสาระของตนในโลกนี้ไว้ได้